รีวิวสกิลดาบใหญ่นะครับแบบรวดเร็วนะครับ สกิลเฉพาะ active นะสกิลขาวนะครับดูเวลาฟันมันหน้าตาเป็นไงสกิล นะครับสกิลขาวกำลังจะมาละนะครับมาดู ยึกยึกนะครับฟันซ้ายขวายึกยึกนะครับ ดาบใหญ่ ผมให้คำจำกัดความสั้นๆเลยมียึกยึกกับยักยักนะครับ <laughs> ก็เดี๋ยวสกิลที่2นะครับสกิลเขียวเป็นไงนะครับจะมาละ เสียบเข้าไปที่ท้องนะครับ Pulverize ชื่อสกิลอะไร Pulverize นะครับก็คือ เสียบเข้าไปที่ท้องนะครับส่วนสกิลเขียวอีกอันหนึ่งนะครับ Half Moon Slash นะครับ ตัดจันเสี้ยวหรือไงไม่รู้ภาษาไทย นะครับสกิลเขียวอันนี้ดูเป็นไงนะครับ ยึกยึกนะครับอย่างที่ผมบอกยึกยึกกับยักยักได้ยินเสียงไหมยึกยึกแล้วก็ยักยักนะครับ สกิลฟ้าเป็นไงนะครับ stun ยึก ยึกทีหนึ่งแล้วติด stun นะครับ ฟ้าอันนี้ Fatality อันนี้ก็คือเป็น ฟันก็ยึกยึกอีกนะครับเดี๋ยวดูใกล้ละ ยึกยึกเห็นไหม ยึกยึกแล้วก็ได้ damage stun นะครับ ก็สกิลของดาบใหญ่นะครับมียึกยึกกับยักยักนะครับ จบรีวิวเท่านี้